สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักดีกว่าพูดแบบนี้นะ ก็เก็บข่าวจากโคเรบูมาฝากนะครับ เขาก็เก็บโมเมนต์น่ารักน่ารักมาฝากกันนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่าอ่ะหลายๆคนเห็นรูปเห็นคลิปที่ขึ้นให้ดูเนี่ยอาจจะพอนึกออกแล้วนะครับ ต้องบอกว่านี่เลยมีการสอนกันกลางเวทีนะฮะแหมเรียกได้ว่าส่งต่อความซนนะฮะลิซ่า Blackpink ครับสอนจีซูเต้นท่า twerk นะฮะเออแอดมินเรียกถูกไหมเขาเรียก twerk ใช่ไหมแบบเนี้ยเออเขาบอกว่านี่แหละ เป็นความทรงจำนะฮะที่สนุกสนานเลยในการทัวร์รอบโลกของ Born Pink นะฮะก็ต้องเป็นคู่นี้ฮะลิซูฮะทางด้านโคเรบูเนี่ยเขาก็มาลงโมเมนต์ไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่าในขณะที่เพลง As If It's Your Last นะฮะเริ่มเล่นเนี่ยจีซูแล้วก็ลิซ่านะครับก็สนุกไปกับการเต้นแบบฟรีสไตล์ของพวกเขาเนาะซึ่งลิซ่าก็เริ่มต้นเลยแบบนี้เลยโชว์ให้พี่ซูเห็นนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็มีการ twerk ในเวอร์ชั่นของตัวเองนะฮะแล้วก็จีซูก็รีบคว้าแขนน้องไว้โดยเร็วนะฮะแบบว่าเอ้ยแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมแบบนี้นี่ <laughs> อะไรประมาณนี้นะฮะก็จีซูก็โชว์ twerk ในแบบของตัวเองนะฮะแล้วก็บอกให้ลิซ่าเนี่ยทำให้ดูอีกสักครั้งสิว่าทำยังไงเนาะ <laughs> นี่น้องก็หันไปเลยฮะบอกพี่ซูดูนี่ปุ๊บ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 นี่เป็นไงฮะเรียกได้ว่าเป็นการสาธิตนะฮะกันกลางเวทีโชว์ระดับโลกเลยทีเดียวนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะจีซูก็สามารถทำได้นะฮะ <laughs> ทำได้ในแบบของจีซูนะฮะก็น่ารักกุ้งกริ้งเหมือนกันนะฮะก็เล่นกันอย่างสนุกสนานนะฮะสองคนพี่น้องครับเขาบอกว่าจากนั้นก็นี่แหละเกิดการระเบิดเสียงหัวเราะกันเกิดขึ้นนะฮะ <laughs> น้องประทับใจพี่จีซูนะฮะยกนิ้วให้เลยแบบนี้จีซูก็อดไม่ได้นะครับที่จะขำเช่นกันนะฮะ <laughs> น่ารักจริงๆครับทางด้านโคเรียบูเนี่ยก็เลยบอกว่าแหมปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคู่หูดูโอสุดฮาและการบนเวทีในวันนี้ <laughs> แอดมินอ่านแล้วก็ตลกตามนะครับน่ารักดีนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งโมเมนต์นะครับบนเวทีน่ารักน่ารักนะครับที่ให้เราได้จดจำกันไปนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าเวทีนี้นี่ก็เป็นที่น่าจดจำนะฮะโดยเฉพาะคู่นี้นะฮะแล้วก็ท่านี้นี่แหละฮะเลยทำให้เกิดโมเมนต์ที่เขาเรียกว่าเป็นฉากจำของเวทีที่นี่ไปนะครับเออซึ่งแต่ละที่ก็จะมีโมเมนต์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับหลายๆคนก็จะมีความทรงจำที่แตกต่างกันออกไปเนาะซึ่ง ก็ต้องบอกว่านี่แหละเสน่ห์ของคอนเสิร์ตนะฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเกิดการแสดงที่เขาเรียกว่าเป็นฟรีสไตล์แบบนี้นี่แหละไม่ได้มีการกำหนดมาก่อนไม่ได้มีการวางแผนไม่ได้มีการคุยกันนะฮะเกิดขึ้นสดๆณตอนนั้นนะครับก็เลยเป็นโมเมนต์ได้เนาะซึ่งก็เลยเป็นที่น่าจดจำสำหรับหลายคนนะฮะเลยทำให้ทางด้านโคเรบูเนี่ยเขาก็คิดว่าตรงนี้แหละน่าจะเป็นโมเมนต์ที่จดจำของเขานะครับเขาก็เลยหยิบยกเอามาทำเป็นข่าวเอาไว้แบบนี้นะฮะเออก็น่ารักดีนะครับเป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำเนาะเรียกได้ว่าสอนกันกลางเวทีเลยทีเดียวนะฮะนี่ท่า twerk นะฮะ แอดมินดูแล้วก็เออสนุกสนานดีนะครับอ่ะก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงมีหลายโมเมนต์นะฮะที่เกิดขึ้นแล้วก็โอ้โหต้องบอกว่า เยอะจริงๆนะสำหรับโมเมนต์นะสำหรับเต้าลิสของพวกเรานะฮะซนมากๆเลยทีเดียวนะครับ คือน้องเนี่ยโอ้โหหลากหลายหลากหลายมากทั้งโบกไม้โบกมือทั้งตะโกนคุยก็มีมาแล้วเนาะมีทุกอย่างจริงๆนะแล้วก็การวิ่งทรงวิ่งซนผลักคนอื่นก็ยังทำมาแล้วนะฮะแต่เป็นการผลักเล่นๆนะไม่ได้แบบจริงจังนะฮะคือน้องเนี่ยซนมากก็มีโมเมนต์เยอะออกมาแบบนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าเรียกเสียงความสุขให้กับคนดูนี่แหละเนาะก็ต้องบอกว่าการเล่นคอนเสิร์ตของน้องเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยเยอะเลยเพราะว่านอกจากจะต้องเต้นเพลงที่มันแบบว่ายากแล้วใช่ไหมล่ะการเต้นก็ต้องเป๊ะต้องอะไรเนาะซึ่งมันก็ยากและยังต้อง entertain อีกให้ผู้คนที่มาดูเนี่ยรู้สึกสนุกสนานมีความสุขไปด้วยเนี่ยก็เหนื่อยคูณสองคูณสามเข้าไปอีกนะฮะก็นี่แหละเป็นกำลังใจให้น้องเนาะซึ่งการโชว์แต่ละครั้งเนี่ยมันก็มีเวลาหยุดพักไม่ได้เยอะเลยก็ต้องโชว์ต่อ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 ไปแบบนี้เนาะแล้วก็ยิงยาวกันไปเลยนะฮะก็นี่แหละก็เลยเป็นห่วงสุขภาพน้องนิดนึงเพราะว่าน้องค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะอ่ะวันนี้ถ้าเสียงแอดมินบูบี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแอดมินก็เป็นหวัดอีกแล้วนะฮะแย่เลยช่วงนี้หลายๆคนก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะฮะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นร้อนนะฮะงงเหมือนกันอ่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนตอนนี้แอดไปก่อนนะสวัสดีครับ